สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องควาญต้นช้างไทยทุกท่านเนาะ วันนี้นะคะเราก็มาทำคลิปให้ชมเนื่องจากว่าไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ฝนตกปล่อยๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ
นี่นะนางลานโกดุงให้
มาทำคลิปให้ชมนะคะ เพราะว่าไลฟ์สดไม่ได้นะคะ สภาพอากาศไม่อำนวยนะคะ กลัวฟ้านะคะ ก็ตอนนี้นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เรานะคะ ขึ้นเสาเอกเสาโทกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องได้ฟัง อ๋อ ได้ชมกันนะคะ ก็เสร็จ ขึ้นเสาภายในวันเดียวนะคะ ขุดหลุมขึ้นเสานะคะ เทพื้นนะคะ ทางนี้นะคะปูน จะไม่ค่อยเน้นหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าหลุมมันลึกนะคะ เราก็มาเน้นนะคะทางนี้เนาะ เนื่องจากว่า ทางนี้นะคะ หลุมมันตื้นนะคะ เพราะว่า ดินมันต่ำนะคะ ก็มาทำคลิปให้ได้ชมนะคะ สภาพอากาศนะคะ ก็เมื่อกี้เหมือนจะฝนแต่ฝนไม่ตกนะคะ คือมันปล่อยๆปลอแปะปลอแปะเนาะนะคะ ฝนไม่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 ตกแบบ เทเอาเทเอาแต่มีฟ้าร้องนะคะ แม่ควานก็เลยกลัวนะคะ กลัวฟ้าร้องก็เลยมาทำคลิปนะคะให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ชมการทำงานของพ่อควานเร็วมากนะคะ แป๊บเดียวเนาะนะคะ วันเดียวนะคะ ขึ้นเสาได้สี่ต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังเตรียม ไปหานั่งร้านมานะคะ ก็ยังเหลืออีกสองเสา อันนี้คือเป็น กันศาสตร์นะคะ กันศาสตร์เนาะนะคะ ทางทิศตะวันตกเนาะนะคะ นี่ จะเชื่อมวันนี้เลยนะ หรือว่าเชื่อมพรุ่งนี้ เชื่อมพรุ่งนี้บ่ อู้ ฟ้านะคะ คุณแม่ เอฟ ซี เนาะ ฟ้านะคะ แม่ควานก็เอามาทำคลิปให้ได้ชมคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวขอปิดสัญญาณก่อนนะคะ เดี๋ยว แม่ควาน ป้องกันเนาะความปลอดภัยนะคะ ก็มาทำคลิปคร่าวๆให้ได้ดูนะคุณแม่จ๋า พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะได้เห็นโครงสร้างรูปร่างของบ้านของน้อง ก้อนทองนะคะ หรือน้องกาละแมนะคะ ก็คงจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะนะคะ แล้วก็สันไทยก็คงไม่นานนะคะ เพราะว่าแค่สองเสานะคะ ก็ เดี๋ยวช่วงเย็นควานอิ่มจะส่งรายละเอียดในเรื่องของสันไทยให้คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ก็วันนี้มาทำคลิปให้ได้ชมนะ เนื่องจากว่าไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ก็ทำคลิปสั้นๆนะคะ ให้ได้ชมเพราะว่าฟ้าร้องนะคะ แต่ฝนยังไม่ตกนะคะ ฝนแค่เปราะแปะเปราะแปะนะคะ มันตกไปที่อื่นหมดเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะคะที่เชื่อม อันเนยถอย
ออกเลยเลยออก ถอยถอยลูก ทั้งทาง
ก็ เราจะทำให้เสร็จก่อนวันที่เจ็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพายุนะคะจะเข้า นะคะ ก็เลิกดีเลิกสะดวกนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เลิกสะดวกเนาะนะคะอ่ะโลกยกเสาเอกเสาโทนี่คือเราเอาเลิกสะดวกนะคะ แต่เลิกอ่าที่ช้างเข้าบ้านนะคะ คือวันที่เจ็ดนะคะ ต้องเสร็จก่อนวันที่เจ็ดเนาะ วัตถุประสงค์เพื่อให้ช้างได้ มีร่มอยู่หลบแดดหลบฝนนะคะ ก็เร็วมากนะคะ ทันใจนะคะ <laughs> ถ้าสันไทยมาก็คือจะเสร็จก่อนวันที่เจ็ดแน่ๆนะคะ <laughs> ถ้าฝนไม่ตกนะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะเชื่อมเครื่องเชื่อมเรามีตั้งสองสามเครื่องเนาะ ก็เร็วนะคะ ก็ช่างมีแต่ช่างที่เป็นงานด้วยนะคะ ก็ช่วยยกอะไรนะคะ หน่อยๆก็คงจะเสร็จนะคะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ สามวันวันนี้วันที่สามนะคะ ออกเนย ถอยเลย <laughs>
เดี๋ยวให้ช่วยแบก
เนยมาให้กำลังกำลังใจคุณตาอิ่มนะคะ
ให้หน่อยช่วยแบกหน่อย
<laughs>
มันจะโดนหัว โดนหัวแตกแตกแตก
เดี๋ยวช่วงเย็นเราก็ไปตัดหญ้าแล้วก็ไปรับน้องช้างมาอีกนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญก็จะไปทำธุระที่บ้านด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดกันช่วงช่วงเย็นนะคะ วันนี้เนาะงานก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ขึ้นเสาเสร็จเรียบร้อยนะคะ สี่เสาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอมาอัปเดตนะคะ วันพรุ่งนี้ต่อต่อไปอีกนะคะ วันนี้เนาะนะคะก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ บางส่วนไปหานั่งร้านแล้วนะคะ ไปเตรียมยกนั่งร้านมาแล้วนะคะ คุณเมย์ซี บางส่วนนะคะ ก็ช่วยกันนะคะ หกควานหกบ้านหกท่านนะคะ เย็นนี้ก็น้องๆมีผลไม้ทานแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะขอไปเตรียมผลไม้เตรียมอะไรด้วยเนาะนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ก็มาทำคลิปให้ได้ชมคร่าวๆแค่นี้นะคะ